บาทวะแล้วถ้าเราไม่ดังเราสามารถรีวิวได้ปะนารีไม่ด่าแล้วใช่ไหม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อันนะคะ ก็วันนี้นะคะ อันจะมารีวิวเป็นแป้งผสมรองพื้นที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลย
เขาเรื่องไวมาก
NAREE Perfection Two Way Powder Smooth and Flawless SPF 50 PA 3+ นะคะ
ตัวนี้ก็คือเป็นแป้งออกใหม่ของแบรนด์นารีนะคะ ที่เขาจะทำลิปทำปัดแก้มอะไรที่แบบดังๆนะ
ซื้อมาในราคา 399 บาทนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ซึ่งตอนนี้เอามาเป็นสีเบอร์ 2 นะคะ เป็นสีชื่อว่า Neutral Packaging ก็คือจะมาในกล่องสีดำด้านแบบนี้นะคะ คือออกแบบค่อนข้างดูดีนะ เรียบง่ายแต่แบบดูโตอ่ะ ข้างในนะคะ ตลับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ มันเป็น feel เหมือนแบบตลับ cushion เลยนะ
คือค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ อันนึกว่าจะเป็นตลับเล็กๆนะ
ก็สกรีนโลโก้ใช่ไหมก็ดูดีนะ
เฮ้ย นี่
เปิดมาข้างในก็คือจะมีกระจกใหญ่มาก แล้วก็จะเป็นเนื้อแป้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีช่องใส่พับให้แบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวอันจะมารีวิวสองฝั่งหน้า ก็คือเดี๋ยวฝั่งนี้อันจะลงเป็น เดี๋ยวอันจะ
ก็คือฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวจะลงเป็นคอนซีลเลอร์แล้วก็ใช้พับในการกด ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอาจจะลงเป็นรองพื้น แล้วก็ใช้แปรงในการเกลี่ยแป้งนะคะ
การแต่งหน้าของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมอันเลยจะมารีวิวทั้งสองแบบให้ได้ดูกัน ทีนี้นะคะเดี๋ยวอันจะลงบำรุงเป็นตัวน้ำตบของ CA ก่อนนะ
ค่ะอันจะพยายามใช้เป็นปกติของอันนะคะ อันจะได้พูดได้ว่ามันสามารถที่จะคุมมันหรือติดทนได้มากแค่ไหนนะคะ
จะใช้รองพื้นของ L'Oreal ตัวนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะอันจะใช้เป็นแบบรองพื้นละกัน
ฝั่งที่ลงรองพื้นไปมันก็จะได้ความปกปิดเพิ่มขึ้นมาเยอะประมาณหนึ่งนะคะ
ทีนี้ต่อไปอันจะลงเป็นคอนซีลเลอร์ค่ะ ซึ่งคอนซีลเลอร์จะลงทั้งสองฝั่งเลย คอนซีลเลอร์ของ L'Oreal
ลงบริเวณใต้ตาแล้วก็กลบรอยสิวนะคะ ก็คือเหมือนลงรองพื้นทั้งหน้าแล้วนะ
แต่ว่าอันนี้คือเป็นการแบบว่ากลบรอยสิวปกติของอันจริงๆอะนะทุกคนก็อาจจะเยอะนิดนึง
จริงๆมันก็เหมือนลงรองพื้นเลยอะ
ต่อมาเราจะลงเป็นแป้งนะคะของนารี
ใช้แบบพับก่อนละกัน ลงฝั่งนี้ กดกดกดเนื้อแป้งอย่างนี้
เอ้ยแต่ขอจับเนื้อก่อนได้ปะ รู้สึกว่าเนื้อแป้งแบบนุ่ม แล้วก็ค่อนข้างละเอียดแบบละเอียดมากเลยแหละอะ
มันก็ดู smooth นะ ดูผิวแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นความ matte ที่เหมือนแบบเบลอๆอะ
ในเรื่องของความปกปิดก็คือก็ปิดนะ แต่ว่าก็ยังเห็นรอยอยู่แบบจางๆนิดนึง เฮ้ยรู้สึกว่าผิวมันเบลอมากเลยอะ
ใช่ไหมทุกคนช่วยดูหน่อยใช่หรือไม่
คือถามว่ามันเป็นแป้งไหมมันก็แบบรู้ว่าทาแป้ง
แต่ว่ามันไม่ใช่แป้งที่มันกองอ่ะมันเป็นแป้งที่มันเหมือนพยายามจะ
เบลนเข้าไปกับผิวอะแล้วก็ความรู้สึกหนักหน้า
บาดว่ะ
ไม่ได้รู้สึกหนักหน้าเลยนะคือลงไปอ่ะอันก็จิ้มแบบจิ้มรุนแรงอยู่นะปกปิดค่อนข้างดีเลยนะ
คือแบบผิวเนียนอะเนียนแล้วแบบว่าดู smooth ยังไงไม่รู้
แต่ไม่ได้ดูหนาเลยนะ
ได้เลย
เดี๋ยวทีนี้นะคะฝั่งนี้อันจะลงเป็นแบบแปรงฟูๆเพราะว่าคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะชอบใช้วิธีนี้กัน
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
นี่นะคะฝั่งนี้ที่ลงด้วยแปรงนะก็รู้สึกว่าแบบบางเบามากเอาจริงๆแล้วอันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันมากเท่าไหร่ระหว่างใช้พัฟกับใช้แปรงนะคะหน้าดูนวลดูผ่องมากแล้วก็สีเบอร์2นี้คือเข้ากับอันแบบพอดีมากๆเลย
เดี๋ยวทีนี้นะคะอันจะไปแต่งหน้าให้มันเสร็จก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
นี่นะคะก็คือเป็น finish look ในวันนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวอันจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ พอเวลามันผ่านไปหลายชั่วโมงเนี่ยหน้าเราจะเป็นในสภาพไหนนะคะ เพราะว่าทางสองฝั่งเราก็มีวิธีการใช้ที่ไม่เหมือนกันเนาะก็เดี๋ยวอันมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูอีกทีนึงนะคะ อัปเดตนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้วนะคะ หลังจากที่ตอนนั้นแต่งหน้าเสร็จไปประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ 8 ชั่วโมง อันนี้ก็คือสภาพหนังหน้าหลังจากที่ผ่านการใช้งานแบบโหดนิดนึง
นั่งกินหมูกระทะนะคะก็คือนั่งอยู่หน้าเตาร้อนๆเลยนะคะก็
มันมีความมันแน่นอนนะคะ ในบริเวณแบบ T-zone ต่างๆนะคะ
ซึ่งถ้าถามว่า8ชั่วโมงแล้วนั่งอยู่บนหน้าเตาหมูกระทะสำหรับอะไรเนี้ยคือ
ไม่ได้แย่นะคะ คิดว่าถ้าซับออกผิวก็คงจะสวยอยู่อะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองซับหน้ากันดูนะคะว่าซับออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะ
นี่คือผิวหลังจากที่ซับหน้าไปแล้วเฮ้ยอันนี้คือสิ่งที่เราซับออกมาได้นะคะมันก็คือเป็นความมันแล้วก็มีแป้งติดออกมากรุบกริบ แล้วดูผิวตอนนี้คือโอเคมากนะคะเดี๋ยวขอเติมลิปนิดนึง
พอเติมลิปไปแล้วก็เหมือนเราแต่งหน้าใหม่ได้ไหมใกล้ๆเนาะใกล้เคียงเลยนะคะ
หลังซับหน้าเราจะต้องดูว่ามันเป็นคราบไหมเนาะ
ความเป็นคราบก็คืออาจจะมีนิดนึงนะคะบริเวณที่มันแบบว่าเสียสีกับแมสอะบริเวณแถวแถวขอบปากอะไรเงี้ยอาจจะมีหลุดบ้าง
เพราะว่าตอนนั้นกินหมูกระทะก็คือใช้ทิชชู่เช็ดจริงจังมากนะคะแบบใช้ชีวิตจริงๆอะ
ทีนี้นะคะเดี๋ยวจะมาสรุปเจ้าแป้งนารีตัวนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันเลยนะคะอย่างแรกเลยแอนรู้สึกว่าเขาเป็นแป้งที่ทำให้ผิวหน้าเราดูเนียนดูผ่อง
มันดูละมุนแล้วก็สามารถที่จะลง
ทั้งแบบพับแล้วก็แบบแปรงได้โดยที่ไม่ได้ดูหนักหน้า finish ออกมาก็คือไม่ได้ดูว่าหนา
เพราะว่าเนื้อแป้งเขามีความว่าเป็นไปกับผิวได้ดีคือเหมือนซึบ
เข้าไปในผิวอะนึกออกไหมอีกอย่างหนึ่งคืออันรู้สึกว่าเขาอาจจะช่วยเรื่องเบลอร์ผิวได้ด้วยหรือเปล่าแต่อันไม่แน่ใจว่าคำเคลมเขามีเกี่ยวกับเรื่องเบลอร์ผิวด้วยไหมแต่รู้สึกว่ามันช่วยได้นะคะก็ในเรื่องของความคุมมันตัวนี้คืออันรู้สึกว่าทำได้ดีนะคะความดีของเขาก็คือเวลาที่เราซับหน้าเสร็จแล้วอะ
ยังดูดีอยู่ยังสามารถที่จะแบบว่าใช้หน้านี้ต่อไปได้นะ
แต่ทีนี้ในเรื่องของการกันน้ำการกันน้ำเรายังไม่รู้ว่ามันกันได้ดีแค่ไหนนะเดี๋ยวจะเติมหน้านะคะแล้วเดี๋ยวเรามาลองเทสการกันน้ำดูนะ ลองซับๆดูนะ
ก็ไม่ได้มีความเป็นคราบหรืออะไรเลยนะแล้วก็แบบดูเป็นผิวขึ้นด้วยนะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการกันน้ำนะคะอันคิดว่าผ่านนะเปรียบเทียบหน้าทั้งสองฝั่งนะผลลัพธ์มันใกล้กันมากนะคะแบบอันไม่ได้รู้สึกต่างเอาอย่างนี้นะคะใครใช้วิธีไหนอยู่อะไรเงี้ยอันก็คิดว่ามันน่าจะโอเคกับทั้งสองรูปแบบเลยนะก็เป็นว่าอันก็สรุปไว้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะทวนให้อีกทีนะคะตัวนี้ราคา399 บาทนะคะอันซื้อมาจาก Beautrium นะคะซึ่งจริงๆแล้วเคาน์เตอร์นารีมีขายในวัตสันคือหาซื้อได้ง่ายมากเลยไปวัตสันมีขายแน่นอนนะคะมีทั้งหมด3สีอันใช้เป็นเบอร์2นะคะสำหรับวันนี้อันไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย
มึง แล้ววันนี้ที่เรานั่งอัดวิดีโอรีวิวแป้งกันอยู่เนี่ยมันมีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับการรีวิวแป้งด้วย <laughs> ก็เลยงงว่าแล้วถ้าเราไม่ดังเราสามารถรีวิวได้ปะคิดว่าสามารถรีวิวได้เนาะนารีไม่ด่าแล้วใช่ไหม